นี่ครับผลงาน โอ้โห อุ้ย เพียบเลย
มีการยิงด้วยหรือเปล่า
อุ้ย ตายแล้ว โอ้
โอ้โห หัวหลุด
โอ้ย เยี่ยม
หัวหลุด
นี่ครับหมู่นี้หมู่ถนัดใจเลยทีเดียวเชียวดู นี่ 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 โอ้ โอ้โห ดูดิครับ
อีนี้ขึ้นก่อนอ่ะ
หมู่นี้น่าจะยาว
โอ้โหแข่งไปวักเลยวะนะ
สามถึงสี่เมตรได้มันขึ้น ยาวมากหมู่นี้ แต่บานซะแล้ว ถ้าแคะคนเดียวก็ ถ้าจะนาน ต้องลุมกันเลยทีเดียวเชียว
โอ้โหโคตรยาวเหยียดเลยเฮีย
นี่ถ้าเป็นดอกใหญ่นะ โอ้โห
ดินมันยังฟูอยู่เนี่ย ไอ้โน้นไอ้โน้นดินมันแข็งไง
แอบอยู่ในป่าเป็น
ตายมุดเข้าไปจะดันยาเข้ามาได้ยังไงกันนี่วะ
อืม
ข้างล่างเป็นพวกพวกพวก ถ้าเป็นดอกไอ้นั่นไอ้ที่ขุดบันไลหมดเลยเนี่ย อืมดูนะ อืม อืม
แทงงัดก็ดึงออกนะ
นี่ถ้าเป็นตุ่มๆแล้วก็นั่นได้เหรอเนี่ยไอ้ตรงตรงถ้าตรงทำคอมไอ้บนไอ้ตุ่มๆอะ
จี้จี้เป็นดอกเล็กดอกหัวไม่ค
มองไม่เห็นหินึ่ง
ด
โอ้ย
ไม่แข็ง
โอ้ยมันขึ้นก่อน เดี๋ยวก็หลุดแล้ว มึงเอ้ยยิงได้เข็มไล่วันแล้วมึง ที่ได้ดอกตูมหรือเปล่า
คมคม
เออ ผมไม่เจอคมคมกันมั้งวะ
อือหือดูสินะ หัว หัวมันนมเศร้าอีกแล้ว
เนี่ยเนี่ย
อืม
มันลุดบาน
ขาวขาว เราไปดูกันดีกว่า อืม อืม โหมันขึ้นอยู่ในป่านี่ไงเล่า นี่ โห ดอกไปเลยครับ หัวแตกอีกแล้ว นี่ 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 ยาวมานี่ โอ้ ออกน้อยแต่ดอกใหญ่นะ เรามาขุดกันดีกว่า เอาไปต้ม อื้อหือดอกเดียว ธรรมชาติสร้างมา นอนก็ กินไปหน่อยอีกแล้ว นี่มาห้าคนเดียวนะครับเนี่ย พายมือแคะมือเลยทีเดียวเชียว โอ้ ดอกนี้ ดอกน้อยแต่ใหญ่นะ ดูสิครับ เออ นี่ นี่ อือ นี่ มีอีกหรือเปล่า นี่อีกหมูครับนี่
ช่วยดอกแข้ง
ดูนี่
นี่น่ากินมา
โอ้ย อันนี้บานคอมนะครับ นี่บานคอมมาทางนี้ทางนี้ โอ้ยทางนี้
ทีนี้นะหน้ามันงดงดแหลมไม่ดอกมันแข็งดีนะการต้นแข็งดี
ดินแตกๆนี่ นี่ นี่ นี่เห็นไหมครับนี่ นี่นี่ นี่ นี่ โอ้โหอันนี้ เพิ่งหัวเพิ่งโผล่ดินมาน้อยหนึ่ง <coughs>
นี่ก็ไม่เหยียบนะ กลับมาเห็นอีกแล้วนะ กลับมาไฟนะมึงเห็น ก็คือกูกี้ยาวนะ ตีก็เหยียบตรงนั้นแหละหัวกับหัวเห็ดเลยนะ เดี๋ยวก็เจออีกนะเจอเลย
อืม
กูก็จะไปเจอรถนู้นน่ะ
ไม่ได้ไปวนไม่ได้ไปวนดูหรอกตาเตี้ยเว้ย
ตีนน่ะ การก็มันแข็งดีนะ
นี่นี่ โอ้โหนี่ดอกสวย ขึ้นทั้งปี ไม่ยอมหมดสักที
จะอะไรถึงจะขุดบานนะ ขุดหาซากอีกเลย
กันเด้ง
นกพัดต้นแข้งดีว่ะ
ตัว ฝนไม่ตกไง
อืม
นี่ อันนี้กำลังจิลิเลยนี่
เดี๋ยวกูไม่ได้ดูกรงแอ่งน้ำด้วยยี่ว่าที่มันเคยขึ้นนะ นี่ดอกน่ารักว่ะดอกนี้ สวย
อืม
เนี่ย
มีดมันอ่อน มีดมันอ่อน
ไปโทรหาพวกกูว่าเธอให้ขึ้นหน่อยเดียวนะ
โทรแล้วเขาไม่มามั้ง
ขุดไม้
ฮะ
ขุดไม้
นี่ นี่ ให้ยิ้ม
แล้วมีดเขาก็อ่อน
เออก็ให้โทรหาเขาด้วยให้ขึ้นมาโทร
ใคร
กัน
บอกแล้วบอกเมื่อเช้าแล้ว
มาเดี๋ยวกูเจอกูบอกอีก กูดูดูแค่ไอ้ดูดงกูก่อนจี้จะเจอก่อน
ขาดขาด
ที่มันแข็งที่มีดมันอ่อน
หมดอย่างโคน
เห็นไหม ทำไมมันก็เหมือนว่าแตกขึ้นมาดันขึ้นมาเองเลย โหน้องว่ามันจะดันดินไม่ขึ้นอยู่เลย
ไอ้โย
มันแข็งเป๊กเลย
แต่ดินเป็นดินทรายมันดันขึ้นอยู่
ดินชื้น
ดินมัน ดินมันนิ่มอยู่
มันยังชื้นอยู่เลยดินดินมันยัง นั่นแต่ข้างหน้า
เคล็ด เคล็ดลับนะครับ
โอ้ไงนี่มึง
การหาเห็ดหน้านี้
เจออย่างนั้นเนอะมึงเอ้ย
ฝนไม่มีแล้ว การเดินต้องเดินดูที่ดินชุ่มๆนะครับ ถ้าไปเดินที่ดินแห้งๆไม่เจอหรอกครับ
นี่ สวย
ฝากไว้ด้วยครับผม เยี่ยม
โอ้กำลังน่ากินเลยครับ
เดี๋ยวเจออีกกูไม่กลัวหรอก ถ้าดีนะครับกู
แคะกันเลยนี่ นี่
ธรรมชาติสร้างมาให้เป็นแบบนี้ครับ สวยงาม
อืม นี่มันเป็นเห็ดโคน หัวแตกแล้วนะครับเพราะดินมันแห้ง หรือว่าไอ้ย่น แถวบ้านเขาเรียกไอ้ย่น นี่
อืม มันติดยากยาว
หมู่นี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม ยี่สิบสามสิบดอก นี่ดู ดอกเห็ด อื้อหือสวยงามเห็นไหมครับ นี่ นี่ลายสวยด้วย เหมือนกับ เหมือนกับธรรมชาติสร้างมา ให้เป็นแบบนี้ เห็ดหัวแตก ไอ้ย่น โอ้โห หัวสวยเลยทีเดียวเชียว ธรรมชาติขีดเขียนมาให้เป็นแบบนี้ อื้อหือ เยี่ยม ดูดิ นี่ สวย หัวสวย นี่เขาเรียกว่าเห็ดคอมนะครับ นี่น่าจะเป็นเวลาเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้ว ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ข้ามไปวันที่ ยี่สิบสอง เราไปดูเห็ดกันนะครับ ว่าจะมีหรือเปล่า ไอเราก็ย่ำเดินมาตามทาง โอ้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 เจออะไรอีกแล้ว ขาวๆเห็นกันไหม ถ้าไม่เห็นผมจะให้ดู โอ้โห นี่ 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 นู่น โอ้โห ทั้งกอหญ้าเลยทีเดียวเชียว เห็นไหม ให้ขาวเลย โอ้โหดอกสวยเลยทีเดียวเชียว รอช้าอยู่ยาย แคะสิครับ แคะเห็ดแคะเอาเฉพาะกินนะครับ แคะปวกแตกปีหน้ามันจะไม่ขึ้น แคะเพลินกันเลยทีเดียวเชียวหมูนี้ หมดหรือยังไม่รู้ แต่ที่รู้ๆได้เยอะอยู่ เห็นไหม กาละยาวเหยียด โอ้โห ดอกสวย ก้านยาว เยี่ยม